ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟนะ
ได้หลายรอบ ลูกหนึ่งได้หลายรอบ ท้องเสียได้
ได้เลยครับ โอเคครับ และนั่นก็คือผู้โชคดีทั้ง10ท่านในวันนี้ครับ
ก็ไปดู info กันเลยนะครับ
อย่าลืมนะทุกช่วงของรายการเราเลย
และเตรียมกล้องเอาไว้เลย
นี่ก็อีเวนต์นะ
ครับเวลาสั้นๆต้องถ่ายให้ทันด้วยนะครับ
ออนไลน์ตั้งแต่ 5 ทุ่มเที่ยงคืนได้
พบกันใหม่ที่หน้าสวัสดีครับ
5,000 บาทครับ ชุดสตาฟอยากได้เอาทองมาแลก10ก้อน ถาวร อันนี้ก็ซื้อยศนะครับ อันนี้ก็ดีละไอดีไลน์เจ้าของเซิร์ฟนะ อันนี้ก็ยศยูทูบนะครับ อันนี้ก็ owner นะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
แอดมินยศ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
นะครับ staff ยศนะ นี่ก็กดนะครับ ห้ามทุบบ้านห้ามพูดคำหยาบห้ามเขียนบ้านโปรโมท IP ห้ามใช้ mod ห้ามขอไอแอดมิน โปรดอ่านไม่ทำตามกฎแบน ไอดีไลน์แอดมินเจ้าของเซิร์ฟชื่อดักโซ อะไรกันไม่รู้ครับ ไม่ทำตามกฎแบนโปรดอ่าน
สนับสนุนโดยแพนที
ห้ามตุดในเซิร์ฟห้ามตีกันในเซิร์ฟห้ามจีบหญิง
ไฮยีเอ็กซ์เพรสแคร์
ต้องให้แอดจีบ
เอางี้ดีกว่า
ค่ะ
ผมว่าเทปนี้ไหนๆก็เป็นเทปพิเศษแล้ว
อ่านด้วย
ผมขออนุญาตอย่างหนึ่งไหมอยากจะได้ให้แบบมันพิเศษจริงๆอ่ะผมขออนุญาตเป็น
ยังไงคะ
อันนี้ก็ VIP
พิธีกรอาสาได้ไหม
นะครับ
ขอสัมภาษณ์พี่สองคนบ้างดีกว่า เพราะว่า ผมว่าสองคนน่าจะมีเรื่องราวที่อยากจะพูดอะไรอีกเยอะแยะ
อ๋อคือให้เป็นแขกรับเชิญบ้าง
ต่อไปก็ไปดูฟรีกันเลยนะครับ
เป็นแขกบ้างดีกว่าว่า
จริง8 ปีไม่เคยเป็นแขกเพราะฉะนั้นขออนุญาตเป็นแขกได้ไหมคะแขกต้องการค่ะ
ของฟรีนะครับ อันนี้ก็ของฟรีนะครับ
โอเค
คลิกไป2รอบแล้วจะได้ของนะครับ ไปก็ไปดู shop นะครับ ที่ขายของครับ นี่ก็ ซีมนี่ชื่อคนสั่งดูตังนะครับ ซื้อของขายของซื้อของนะครับ นี่ก็ diamond เหล็กทอง obsidian slime ball นะมันนี่ก็ diamond block นะครับ อันนี้ก็ iron block อันนี้ก็ชุดเกราะ เพชรนะอันนี้ก็ชุดเกราะเหล็กนะครับ นี่ก็ธนูกับลูกศรนะ ก็เข็มทิศนะครับวาร์ปได้ครับ เอาช้าครับครับ ต่อไปก็ไปดูวาร์ปกันเลยนะครับ มินิเกมนะครับกิจกรรมเริ่ม6 โมงนะครับ6 โมงถึง นี่ก็ PVP นะครับนี่ก็หอมสอนนะครับนี่ก็ โฮมนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ